สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีเด็กหญิงชื่อแสงดาว เธอเป็นคนร่าเริง และชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ตลอด แต่ในหมู่บ้านก็มีเงามืด เด็กชายผู้เงียบขรึม และไม่เคยยิ้มให้ใคร เพราะเขาถูกล้อเลียนว่ามีผิวคล้ำ และดวงตาแปลกประหลาด และน่ากลัว วันหนึ่ง หมู่บ้านเกิดภัยแล้ง น้ำในลำธารเหือดแห้ง ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านพยายามหาแหล่งน้ำให้ชาวบ้าน แต่ไม่สำเร็จ แสงดาวจำได้ว่ามีตาน้ำอยู่บนหน้าผาสูง ที่พ่อเคยเล่าให้ฟัง แต่ทางขึ้นเต็มไปด้วยป่าแน่นและอันตราย เงามืดได้ยินเข้าก็เสนอตัวนำทาง เพราะเขารู้เส้นทางป่าดี แต่ทุกคนลังเลที่จะเชื่อเขา ในที่สุดแสงดาวตัดสินใจไปกับเงามืด ระหว่างทางพวกเขาต้องฝ่าทั้งฝน ลมแรงและสัตว์ป่า แสงดาวใช้ความกล้า ส่วนเงามืดใช้ความรู้และสติปัญญา ทั้งคู่ช่วยกันจนเจอตาน้ำ และช่วยกันตักน้ำกลับมาให้ชาวบ้าน เมื่อชาวบ้านเห็นความกล้าของเงามืดและแสงดาว พวกเขาเริ่มยอมรับว่าความดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตา หรือเสียงลือเสียงเล่า แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจและการกระทำ ข้อคิดนะคะ อย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะคุณอาจพลาดเจอเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันด้วยนะคะ